สวัสดีค่ะพบกับพรพิมล ชาแนล นะคะ วันนี้ก็จะมาตำส้มตำนะคะ ตำส้มตำให้อร่อยนะคะ ตำอร่อยอร่อยนะคะ ว่าใส่อะไรบ้างนะคะ ก็จะมีพริกแห้งนะคะ พริกแห้งพริกสดนะคะ ใส่ ลงไปเลยนะคะ อย่างละห้าเม็ดนะคะ พริกแห้งห้าเม็ด พริกสดห้าเม็ด แล้วก็มีกระเทียมนะคะ ใส่กระเทียมลงไป ประมาณเจ็ดกลีบนะคะ แล้วก็ตำนะคะ ตำพริกกับกระเทียมนะคะ ค่ะ ตำพริกกับกระเทียมก็ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ให้พริกเขาเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ใส่ ผงนะคะ ผงนัวนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ จากนั้นก็ตามด้วยมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศแล้วก็หั่นเป็น ชิ้นแบบไม่เล็ก ไม่เล็กมากนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ลูกเล็กๆแล้วก็ หั่นครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป ประมาณสามลูกนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือด้วยนะคะ มะเขือเปราะ มีถั่วฝักยาวก็ใส่ถั่วฝักยาวนะคะ ใส่มะเขือเปราะก็อร่อย มะเขือเปราะจะใส่ ใส่ไปสองลูกนะคะ หั่นชิ้นแบบไม่ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ มะเขือเปราะ เวลาตำจะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อนะคะ โอเค แล้วก็ตามด้วยมะนาวนะคะ มะนาวก็หนึ่งลูกนะคะ มะนาว มะนาวหนึ่งลูก ใส่เปลือกเข้าไปด้วยนะคะ จะได้หอมๆ เมื่อกี้ครึ่งครึ่งลูกนะคะ แล้วก็เอาอีกครึ่งลูก โอเคนะคะ ใส่ประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็คลุกเคล้า ตำเบาๆนะคะ แล้วก็ใส่อันนี้ด้วยนะคะ เมื่อกี้ลืมใส่ น้ำตาลปี๊บนะคะ นิดนึงนะคะ น้ำตาลปี๊บ สักหนึ่งช้อนชานะคะ หรือว่าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ก็ตำตักคลุกเคล้า น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าจะใส่สองทัพพีนะคะ ปลาร้านัวๆเลยหอมๆนะคะ สองทัพพี ฉ่ำๆเลยนะคะ ใส่ลงไปฉ่ำๆเลย ก็คลุกเคล้านะคะ กดๆนะคะ กดๆก็พอนะคะ อืม กลิ่นหอมมากเลย กลิ่นปลาร้ามะนาวพริกนะคะ พริกแห้ง พริกแห้ง พริกสดนะคะ มะเขือเทศ คลุกเคล้าให้เข้ากัน กลิ่นหอมมากค่ะ กลิ่นหอมหอมนะคะ นะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดู ให้ดูน้ำส้มตำนะคะ น้ำส้มตำยั่วๆนะคะ นี่ นะคะ น้ำ น้ำเยอะมากเลย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวตักให้ดูน้ำน้ำ น้ำน้ำ นี่ฉ่ำๆเลยนะคะ น้ำส้มตำนะคะ เดี๋ยวชิมดูก่อนนะคะ ชิมน้ำส้มตำก่อนว่า อร่อยหรือยังนะคะ แซ่บนัวพอหรือยังนะคะ อืม ได้แล้วค่ะ อร่อย แซ่บพอดีเลยนะคะ ต่อไปเราก็ใส่เส้นมะละกอลงไปนะคะ ใส่เส้นมะละกอลงไปเลย ส้มตำ ส้มตำนะคะ ส้มตำทำง่ายๆ แต่ว่าทำยังไงให้อร่อยนะคะ ทำยังไงให้อร่อย ใส่อะไรลงไปบ้างนะคะ นี่เราก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน อืม สีสัน ถ้าเราใส่พริกสด เอ่อ พริกสด พริกแห้งนะคะ ใส่พริกแห้งลงไปด้วย ก็จะทำให้ส้มตำเขามีสีสันน่ากิน น่ากินมากขึ้นนะคะ สีส้มตำก็จะออกแดงๆนะคะ จะทำให้ อร่อยนะคะ ดูน่ากินแล้วก็อร่อยด้วย มีความหอมของพริกแห้งนะคะ โอเค แค่นี้พอนะคะ พอแล้วนะคะ ตำ นานไปเดี๋ยวจะเละนะคะ ค่ะ ส้มตำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะตักใส่จานนะคะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะคะ ส้มตำ แซ่บๆนะคะ นะคะ สีสัน สีสันสวยงามนะคะ น่ากินมากๆเลย เวลาไปซื้อส้มตำเนาะเราก็เอ๊ะทำไงสีส้มตำเขาสวยจังเลยก็ทำยังไงเนาะ ก็ ก็เลยรู้ว่าเออสังเกตดูนะคะเขา เขาใส่พริกแห้งลงไปด้วยนะคะ สังเกตดูเอาเราก็ไม่กล้าถามค่ะเนาะ ไม่กล้าถามนะคะ <laughs> สังเกตเอา นี่เลยนะคะเสร็จแล้วนะคะส้มตำ สีสันน่ากินมากเลยนะคะส้มตำแซ่บๆนะคะ แซ่บๆนัวๆยั่วๆนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ